สวัสดีค่ะ มาพบกับ yattiga อีกแล้วนะคะ วันนี้ yattiga ก็จะมานะคะแนะนำนะคะในส่วนของงานของสินค้าของ yattiga ค่ะ วันนี้เดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะ เสื้อที่ใส่นะคะเป็นงานหกตะกอค่ะลูกค้า เป็นงานหกตะกอลายลูกแก้วของบ้านสวายค่ะลูกค้าสวยค่ะ ผ้าถุงที่ใส่นะคะก็จะเป็นผ้าถุงสำเร็จนะคะ ก็เป็นงานของบ้านสวายเหมือนกันค่ะลูกค้า นี่นะคะ เป็นงานที่เย็บนะคะสำเร็จแล้วก็เอาขอเกาะมาเกาะไว้เลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ นี่นะคะ เป็นขอเกาะมาเกาะ นี่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ yattiga มีงานผ้าถุงสำเร็จค่ะลูกค้ามาแนะนำให้ค่ะ ผ้าถุงสำเร็จของ yattiga นะคะ จะไม่ได้เย็บเป็นทั้งผืนนะคะ ลูกค้านี่ เราเย็บทั้งผืนเก็บไว้ให้ลูกค้าเลยนะคะ เราจะไม่มีการตัดผ้าไหมออกค่ะ นี่นะคะ เพราะว่าบางท่านนะคะจะมีปัญหาในเรื่องของร้านเย็บค่ะลูกค้า ซื้อไปก็ไม่สามารถที่จะไปเย็บได้ บางคนก็ใส่เป็นผ้านุ่งไม่เป็นนะคะ ผ้าของ yattiga นะคะ จะเป็นงานนี่ใส่ไปแล้วนะคะ จะเป็นงานเกาะนะคะ นี่จะเหมือนที่ yattiga ใส่ค่ะ นี่ตามนี้นะคะ เอวนะคะ เอวนะคะ ส่วนเอวนะคะก็จะอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ ใส่ได้นะคะ แล้วถ้าอ้วนเกินนั้นก็สามารถใส่ได้ก็คือไปปรับขอเกาะเอาค่ะลูกค้า นี่ ปรับขอเกาะเอาเลยนะคะ คุณจะอ้วนแค่ไหนก็เอาขอเกาะมาปรับเอานะคะ แล้วก็ไปใส่ ใส่ได้ค่ะ นี่ เนี่ยค่ะ ใส่เอวไซส์จัมโบ้แค่ไหนก็เอาไปปรับนะคะ แล้วก็ใส่ได้ค่ะ นี่เหมือน yattiga นะคะ ก็ yattiga ก็จะเอวประมาณ ยี่สิบแปด นะคะ อ้วนค่ะ ลูกค้า ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นะคะ ช่วงนี้นะคะ ก็จะใส่ไปแล้วก็จะประมาณนี้ค่ะ ร้านที่ตัดเขาจะตัดให้สวยค่ะลูกค้า ผืนนี้ใหญ่ค่ะ yattiga ยัดนี่ค่ะ เอวมาอยู่ด้านหลังตรงนี้ค่ะ เพราะว่าผืนมันใหญ่เราตัดทั้งผืนเลย เราเราไม่ได้ตัดผ้าออกนะคะ คือลูกค้าจะได้ผ้าทั้งผืนไปเลย แล้วก็ลูกค้าไม่ต้องไปตัดอีกนะคะ ไม่ต้องหาร้านตัด เพราะว่าบาง บางที่นะคะอยู่ไกลนะคะ ก็ก็หาร้านตัดยากนะคะ อันนี้ก็เอาไปก็สามารถตัดได้เลย แล้ว yattiga ก็ซับ ซับในให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยนี่นะคะ ซับให้เรียบร้อย สวยงามมากนะคะ ราคานะคะจะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทค่ะลูกค้า ได้ผ้าไปทั้งผืนเลยเป็นงานหกตะกอนะคะ ลูกค้า นี่ผืนนี้งานหกตะกอของบ้านสวายใส่แล้วสวยค่ะ นี่ลูกค้าดู ใส่แล้วสวยมากนะคะ นี่ นี่นะคะ ใส่แล้วสวยนะคะ งานหกตะกอของบ้านสวายค่ะ ราคา สามพันห้าร้อย บาทนี้แทบจะแบบลูกค้าเท่ากับซื้อผ้าไปเลยนะคะ นี่ yattiga ตัดให้เรียบร้อยแล้วเนื้องานสวยมากสีดำค่ะลูกค้า สนใจสอบถาม yattiga ได้นะคะ สามพันห้าร้อย บาทนี่ตัดเรียบร้อยเลยนะคะ ตัดเย็บมุมเรียบริมด้านล่างก็ไม่ได้ไม่ได้ตัดทิ้งนะคะ คือพับให้เรียบร้อยเลยนะคะ เดี๋ยว yattiga จะใส่ให้ดูนะคะ ผืนนี้เดี๋ยว หามุมก่อนค่ะ สักครู่นะคะ นี่ค่ะลูกค้า ผืนนี้ค่ะ นี่จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เอวของหนูก็ประมาณยี่สิบเก้านะคะยี่สิบแปดยี่สิบเก้านี่แหละค่ะ นี่ใส่ไปแล้วเป็นไงคะ สวยค่ะลูกค้า นี่ เห็นไหมคะ ยติกาไม่ได้ตัดออกนะคะ ยังไม่ได้ยติกาไม่ได้ตัดผ้าออกเลยนะคะ เอาไปไปใส่ได้เลยค่ะ นี่ขอบเอว ขอบเอวให้ดูค่ะ ขอบเอว สวยงามมากค่ะลูกค้า นี่เห็นไหมคะ เอาหมุน หมุนนิดนึงให้มันตรงให้มันดูสวย นี่ สวยงามมากค่ะลูกค้าค่ะ หาไม่ได้อีกแล้วงานหกตะกอ งานทอมือแล้ว งานเนื้องานสวยมาก นี่ใส่ไปแล้วเรียบร้อยดูสวยมากค่ะ สามพันห้าร้อย บาทค่ะลูกค้า นี่เห็นไหมคะ ตัดไปดูเรียบร้อย นี่ให้ยกให้ดูด้วย นี่เรียบร้อยค่ะ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ ยติกามีหลายผืนนะคะ ลูกค้า ผืนนี้ก็สวยค่ะ เดี๋ยวยติกาจะลองให้ดูอีกนะคะ ผืนนี้ท่านใดรับนะคะ เอฟมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวยติกาจะลอง อีกผืนหนึ่งค่ะ ตัดไปแล้วงานสวยมากลูกค้า เนื้อแน่นมากค่ะ ตอนเราดูเป็นผ้าเราอาจจะไม่ชอบ แต่พอตัดไปเป็นผ้าถุงอ่ะ สวยมาก แม่ค้า เอ้ย คนตัดตัดให้เอวเล็กไป นี่ ผืนนี้ ผืนนี้ยติกาใส่ไม่ได้นะคะ เพราะว่าอ้วน ผืนนี้น่าจะเอวยี่สิบแปด ว้าย ทับเห็นหก นี่ค่ะ นี่นะคะ ผืนนี้ นี่ หกตะกอเหมือนกันค่ะลูกค้า ผืนนี้หกตะกอเหมือนกัน นี่สวยค่ะลูกค้า นี่ลูกค้าดูยติกาซับในให้เรียบร้อยค่ะ นี่ไม่ได้ตัดนะคะ ไม่ได้ตัดงานไม่ได้ตัดเลยนะคะ ลูกค้าได้ไปเต็มๆเลยนะคะ แล้วก็ไปใส่นะคะ นี่ ลูกสาวก็ใส่ได้นะคะ ลูกสาวที่ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวไปจัดเอาเองนะคะ ลูกค้า นี่ดูสวยมากค่ะ เวลาไปงานแบบฉุกเฉินหรือว่า เพราะว่าเราซับงานให้เรียบร้อยลูกค้าค่ะ ดูดู สามพันห้าร้อยบาทถูกมากค่ะ เป็นผ้าไหมแท้ด้วย ผ้าไหมแท้บ้านสวายค่ะ ทอมือหาไม่ได้อีกแล้ว นะคะ ส่วนผืนนี้นะคะ จะอยู่ที่ราคา สามพัน บาทค่ะลูกค้า เป็นงานสามตะกอ นี่ลูกค้า งานสามตะกอตัดไปก็สวยนะคะ ลูกค้าดู เดี๋ยวเยติกาจะลอง ลองใส่ให้ลูกค้าดูนะคะ งานสามตะกอ แต่ยายติกาอยาก งานสามตะกอก็สวยนะคะลูกค้า นี่ ผืนนี้จะอยู่ที่ราคา สามพัน บาทค่ะลูกค้า สามตะกอโอ้สวย สวยมากลูกค้าดู จุดจุดจุด เนี่ยค่ะ สวยมากๆค่ะลูกค้าขานี่ผืนนี้ เฮ้สามตะกอสามตะกอผืนนี้เป็นสามตะกอธรรมดานะคะไม่ได้เหยียบเหาะนะคะลูกค้าก็ไปหาเสื้อมาใส่นี่สวยค่ะ ชิบ ผืนนี้อยู่ที่ราคา สามพัน บาทนะคะลูกค้า นี่ใส่ไปนะคะเป็นผ้าไหมแท้ ไม่น้อยหน้าค่ะสวยค่ะลูกค้า ซื้อไปถ้าหาร้านตัดไม่ได้นะคะร้านซับไม่ได้เดี๋ยวยติกาจัดให้ค่ะผืนนี้อีกผืนหนึ่งค่ะลูกค้า ผืนนี้ก็จะอยู่ที่ราคา สามพัน บาทค่ะเห็นไหมคะสวยค่ะ สวย นะคะ สามพัน บาทค่ะผืนนี้ ส่วนผืนนี้นะคะลูกค้า สามพันห้าร้อย บาทค่ะซื้อแค่ตัวผ้าไหมไม่ได้ไม่ได้แล้วเนี่ยนะคะเนี่ยไม่ได้เลยนะคะ สามพันห้าร้อย บาทค่ะลูกค้า ผ้าเต็มเลยนะคะแล้วเนื้อหนาด้วยนะคะนี่ สามพันห้าร้อย บาทค่ะ ซื้อไปรับรองค่ะดีกว่า เอฟ ผ้าแล้วแล้วทิ้งนะคะเนี่ยของยติกาเป็นผ้าไหมแท้เป็นผ้าไหมแท้ๆเลย สามพันห้าร้อย บาทค่ะลูกค้า ผืนถัดไปค่ะผืนนี้ก็สวยนะคะลูกค้า แพมแพมแพม สามพันห้าร้อย บาทเป็นผ้านี่เป็นผ้าซับ นี่ด้านในนะคะสามารถเอาไปตัดใส่ได้เลยนะคะ เอวยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบใส่ได้ค่ะอุ้ยไม่ได้ไม่ไม่เกินยี่สิบเก้านะคะนอกนั้นก็ไปปรับไปปรับเอาได้เอวแค่ไหนก็ใส่ได้ค่ะลูกค้าไปปรับเอา ไปปรับเอาลูกค้าจะได้ไม่ต้องไม่ต้องไปหาผ้าตัดนะคะนี่ไม่ต้องหาร้านตัด เนี่ยใส่ไปแล้วค่ะนี่แบบนี้ สวยมากค่ะนี่ แทมแทม อีกผืนหนึ่งค่ะลูกค้างานสีชมพูเดี๋ยวยายติกาจะลองสีชมพูให้ดูนะคะ สวยไหมสีชมพูนี้สามตะกอเหยียบเหาะนะคะลูกค้า แทมแทมแทมมาแล้ว สีชมพูสามตะกอเหยียบเหาะของบ้านสวายค่ะลูกค้า งานสามตะกอเหยียบเหาะเนื้อแน่นโอ้โห สีชมพูสามตะกอเหยียบเหาะค่ะลูกค้านี่ งานสามตะกอเหยียบเหาะ ผืนนี้งานทอมือค่ะลูกค้านี่ดู ดูค่ะ รึบ นี่ค่ะ งานเต็ม อยู่ซักสวย สนใจสอบถามได้นะคะเสื้อไม่ขายนะคะขายเฉพาะผ้าถุงค่ะลูกค้า เสื้อหนูเพิ่งตัดค่ะ สนใจนะคะสอบถามแคปหน้าจอนะคะสอบถามญาติกาได้นะคะว่าราคาเท่าไหร่ค่ะลูกค้าซื้อไปตัดใส่ได้เลยค่ะไม่ไปปรับไปปรับตะขอนะคะใส่ได้เลยค่ะสามารถใส่ได้เลยดีสวยมากค่ะลูกค้า ค่ะ สนใจสอบถามนะคะสวัสดีค่ะ